ค่ะมื้อนี้มาตามความฝันน้านัท น้านัทเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งแต่ว่าเพิ่นบ่อยากลงช่อง หมอรวยก็เลยเอาแต่ตัวเลขมาเว้าเอง เว้าแทนน้านัท น้านัทเพิ่นฝันว่า ฝันเห็นหลวงปู่ศิลาเพิ่นไปกรุงเทพนี่ล่ะหลวงปู่ศิลาไปกิจนิมนต์ก็เลยมีคนหลายหลายมางานเพิ่นว่าซั่นก็เลยโสกันว่า เพิ่นใบ้หวยเพิ่นใบ้หวยว่าซั่นว่า เพิ่นใบ้หวยจะเป็นตัวใด ลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
อ่ะสวัสโอ้โอ้โอ้อ่ะสวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด้อนะครับพี่น้อง FC มื้อนี้หมอรวยกะมีในทางของน้านัทมาฝากแม่ตุ้ย
ค่ะ
พอดีน้านัทเนี่ยเคยลงช่องซะสมัยโดนเติบละเพิ่นเป็นคนอยากอายกล้องเพิ่นบ่ยอมลงให้
ค่ะ
น้ำใดก็บ่ลงให้จักเที่ยนะครับแต่ FC ก็เคยเห็นผลงานเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นผู้หนึงเด้น้านัทเนี่ย
ค่ะ
เจ้าจักว่าน้านัท
บ่ฮู้
เนี่ยเฮียนพยอดเนี่ยแหม
โอ้ยอัน
ลูกชายเพิ่นแหม
ฮู้
ขนาดละเราฝันแม่นเด้เราเคยช่องลงช่องข่อยอยู่
ฮู้อยู่
แต่ว่าเราบ่อยากลงโดนหรอกเราอยากอายเราว่าบ่ค่อยถือสินะก็ถือดอกเจ้าเพิ่นอยากอายไปสอนอะไรใจน้องมาให้เดี๋ยวนี้เราไปพ้อกันอยู่สาการก็เลยสอนเพิ่นเพิ่นเลยเว้าให้ฟังสิขอท้ายเพิ่นเพิ่นก็ว่าให้เพิ่นเลยว่าเอาไปเว้าเอาซั่นเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเว้าเองเด้อหมอรวยว่าซั่นนะครับ
ไม่ได้ให้แต่ตัวเลขมา
แม่นกับความฝัน
ค่ะ
เจ้าสิหมอรวยมาขออนุญาตเล่าแทนเนาะเป็นตีเนาะ
ค่ะ
ก็คือนานัดเว้าฟังสินะครับเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่ศิลา
ค่ะ
หลวงปู่ศิลาเฮานี่ล่ะนี่ล่ะอันอุทยานเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ในฝันนี่หลวงปู่ศิลาเพิ่นไปกรุงเทพ
ค่ะ
คาดว่ามีงานนิมนต์อยู่กรุงเทพ
ค่ะ
คนก็เต็มอยู่แต่ว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับ คนเต็มอยู่คนก็บักหลายนะครับวันนี้คนเลยโศกันนี่นะหั่นล่ะหลวงปู่บอกเลขหลวงปู่บอกเลขว่าซั่นเฮ้ยมันบอกตัวไหนจังซี่นะตีกันในหั่นนะความหมายคล้ายๆหลวงปู่เพิ่นเว้าไปคนเลยจับความฝันเพิ่นจับความเว้าเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
จับความเว้าแล้วก็เลยมาตีเลขในหั่นล่ะตีในกลุ่มหั่นล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
ข้าเจ้าหลวงปู่บอกตีได้814ซั่นเพิ่นว่า814แต่ว่าอันกำแพงมันบังแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าซั่นล่ะแม่ตุ้ย
ค่ะ
814แต่ว่ากำแพงบังว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้านั่นนั่นเลยว่ากำแพงบังมันหมายความว่าจังไดเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเลยว่ากำแพงก็สิว่าเพิ่นว่า14ล่ะเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ814เออถึงแล้วว่าซั่นว่าตีถึงแล้วนะสิล่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่ากำแพงบัง814กำแพงบัง
ค่ะ
ฟังดีเด้อพี่น้องเขาว่ากำแพงบังอาจสิบังจักหน่อยก็ได้เด้แต่ว่าตัวมันตีกับ814กันนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่เพิ่นว่าคนคุยกันนะหั่นนั่น814แต่ว่ากำแพงบังเขาว่าบังนี่มันอาจสิลดแต้มเพิ่มแต้มอะไรได้เนาะ
ค่ะ
อาจจะเสี่ยงก็ได้แต่พี่น้อง FC พิจารณาเนาะแต่ตัวเพิ่นบอกมารวยมากเพิ่นบอกว่า814เขาโสกันในตอนไป งานหลวงปู่ศิลาเนี่ยล่ะนะครับ เพิ่นเลยว่าเพิ่นมัก84ตัวนานาดวาเนี่ย นะเดี๋ยว บาดเนี่ยมาเลยตัดให้8114แล้วก็84บาดเพิ่น ฟังไปฟังมาเขาเจ้าเลยโสกันต่ออีก โสกันว่า 84 410มันว่า
410
มาอีกตัวหนึ่งได้บาดเนี่ย
ค่ะ
ว่า410ว่าซั่นนานาดว่า
ค่ะ
ได้มาอีกแล้วได้อีกแล้ว14 410นะครับ
ค่ะ
บาดนี้พ่อเพิ่นแล้วจากงานหลวงปู่ศิลาเพิ่นเลยขี่รถออกมาข้างนอก
ค่ะ
ขี่รถมาแต่เพิ่นเลยไปเลี้ยวเห็นป้ายทะเบียนเฮือนกับเจ้า410อีกก็สั่นเพิ่นว่า นะครับก็เลยเป็นว่าเพิ่นเห็นเลข410จากหลวงปู่ศิลามาแล้วก็ขี่รถออกมาข้างนอกนะครับก็เป็น410อีก หมอรวยเลยว่าเอา410มันเข้ากับเลข814ตัวนี่ เป็นไอ้410มันก็มี14ก็เลยบ่ลงให้ก็ลงเลยตัดชุดแรกไม่ตุ้ย
ค่ะ
เป็น410เนาะ
ค่ะ
ก็สิประมาณนี้แหละครับว่าผิดว่าถูกจังหน่อยพอมันเป็นความฝันมารวย
ค่ะ
ที่จริงสัมภาษณ์ตั้งวันแล้วถามเล่าตัวเมื่อวานแต่ว่าตัวเล่าเนี่ย ก็เลยได้มาเล่ามื้อนี้มันเลยเป็นอยากลืมๆจังหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขเขียนไว้นะครับเป็น814กับ410นี่แหละนะครับ ก็เจ้าสัวในวงอันที่ อยู่น้ำหลวงปู่นะว่าหลวงปู่บอก หลวงปู่เว้าใบมา814กำแพงกั้นว่าซั่นนะครับ
ค่ะ
ตัวนานัดว่ามัก84นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบาทนี่สวนกันจังว่าเขาเลยมาสวนไม่ว่าได้410นำนะครับ
ค่ะ
เลยประมาณนี้แหละแม่ตุ้ย หมดเลยก็สิวง14ได้กับ84เพราะว่านานัดน่ะมัก84หมอเลยว่า14มันตรงกันสองหม่อง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
แม่ตุ้ยวงว่า
วงตัวเลย
วง 4 กับ 84เนาะ
14 กับ 84
นานัดเรามัก84แต่ว่า84มันออกยากใช่ไหม
1
พี่น้องมักตัวใดกันแล้วแต่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเจ้าของความฝันเนี่ยเพิ่นมัก84แต่ว่ามาเลยเห็นว่า14มันตรงกันสองหม่อง แต่ในฝันเนี่ยหลวงปู่ศิลาอยู่กรุงเทพฯว่าซั่น เพิ่นว่ามาซั่นล่ะไว้ ฝันปู่ศิลาตะเกาฝันดีเด้ตะเกามีโชค
ค่ะ
เนาะก็เลยได้ประมาณนี้ล่ะแม่ตุ้ย เอาช่วยตัวเลขพี่น้องคนนึงตัวนะครับ เอาเด้อนะครับสำหรับความฝันของนานัทเด้อนะครับ บางกันปะบางก็เป็นอย่างเนาะเขาอ่านเนาะไม่ตุ้ย
ค่ะ
นะครับ เอามาเลยช่วยตัวเลขมาเลยน้ำเนาะ เอานะครับในฝันเนี่ยนี่ละนานัทเพิ่นได้มาก็จะโสกันนะครับ พอดีหลวงปู่มาฉันเขาอยู่บ้านเขาเจ้าอยู่กรุงเทพ อันว่า แต่ว่าบ่รู้ว่าฉันอยู่ไสเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเรียกว่าคนโสกันนี่หั่นล่ะ814นะครับ ก็เลยตัดให้1814แล้วก็84ส่วนนานัทแต่ว่ามัก84แต่ว่าเขาก็จะโสอีกทีนึงว่าได้410นำ
ค่ะ
บัดเพิ่นขี่ออกมาแล้วก็มาพ้อป้ายทะเบียน
อ๋อ
บ้านเขาเจ้า
ค่ะ
410อีกแค่นึงนะครับ เลยตัดให้แค่นี้ละ ประมาณนี้ได้อนะครับสำหรับความฝันของน้านัทเนาะเอาประเด็นมาประเด็นก็เรียกเขานะครับ อันนี้เป็นความฝันน้านัท ผมเอาเลยว่าพี่โรถูกขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ให้เราว่านอยู่พอดีเลยจำได้แม่นอยู่
ค่ะ
ขามมามือนึงก็อยากหลงลืมหน่อย
ไม่ลืม
อาจจะว่าบ่คล่องมาได้เนาะ
ค่ะ
ขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าตัวเลขชัดเจนได้ไหมตัว
ค่ะ
เพราะว่าเขาเขียนมาแล้วนะครับ โครงเรื่องกับประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ
น้านัทเป็นคนฝันแม่นอยู่เด้ ช่วงหนึ่งเพิ่นฝันเกี่ยวกับพ่อเพิ่นเลขรถเลขหยังเขาดีก็ไม่ตัว
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าอัน เพิ่นอยากอายกล้องเดียวนี่
เพิ่นบ่ค่อยเข้ากล้อง
ไปทำได้เพิ่นก็บ่บอกให้เที่ยวแม่ มีเที่ยวนี้เราไปท่มจะว่าเพิ่น ก็เลยได้ขอเพิ่นพอดีเพิ่นเลยบอกให้ฟังซื่อ
ค่ะ
ขอทายก็ว่าให้เนาะสำหรับน้านัท
ค่ะ
คนฝันแม่นผู้หนึง FC ผู้ใดติดตามมาเลยมาตลอดก็ สิได้เคยยินในดอกเดียวเกี่ยวกับน้านัทเฮานี่ล่ะ
พอ
เอากัน ตามต่อเนาะตามนี้ล่ะนะครับ
ค่ะ
ส่วน FC ถามมาว่า ให้ตามเพิ่นได้ตามแม่นาง
แม่
แม่นางเข้าไป 2-3 รอบด้วยนะแม่ตุ้ยเนาะ
แม่นางอันวัดนี่
ป้าเขาเนี่ย
บ่ทันพ้อเพิ่นอยู่เนาะบ่เห็นเพิ่นอยู่บ้านจักเทื่อ
เนี่ยเข้าไป2 รอบ 3 รอบเหรอ
ค่ะ
ว่าพอเพิ่นว่านกันไปเนาะ
มื้อวานนี่ก็ไปเลาบ่อยู่
เราไปอยู่เนาะเดี๋ยวตามมาพี่น้องสำหรับน้านัทเนาะแม่นแม่นาง
สำหรับแม่นาง
แม่นางมีไผอีกพี่น้อง FC คอมเมนต์มา
แม่นางนี่มันน้อยโตเขาเจ้ามัก
เรียกวัดป้าเพิ่นแม่นเด้แต่ว่าปัญหามันอย่างเดียวนะครับ
มันมีคู่เดียวเนาะ
หลวงพ่อบ่ได้ให้สูงวด เขาต้องจับ
เราต้องจอบเอาเพิ่นว่าเราต้อง
จอบเอาเนาะเดี๋ยวตามให้ก็ล่ะบ่ได้บ่ได้เนาะให้บ่ได้ ก็เสียว่าบ่ได้ก็สิ
ค่ะ
จังนึงเนาะให้ได้ก็สิลงให้เลยเนาะ
มันก็เพิ่นว่ามันบ่ได้ตลอดเราต้องนั่นเพิ่นว่า
ครับ จอบเรื่อยๆมีไผอีกบ่
ค่ะ
FC เพิ่นทักมาให้เขาตาม
เพิ่นก็อยาก
น้องกำกสารกันตามลงให้แล้วเนาะ น้องภูวิน
ก็ฟังอัน ลูกชายพอลี่อันหนึ่งเห็นอยู่
เขาจะคอมเมนต์มาบ่
แม่น
ก็สิลงก็สิทายกันเนาะมื้อนี้เนาะ
เขาอยากได้ลูกชายพอลี่
เดี๋ยวทายมื้อนี้ล่ะก็ไม่ตุย
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวอาจสิลงรอบบ๊ายบายรอบเที่ยง
ค่ะ
นะครับก็สิลงให้คือกันสำหรับลูกชายพอลี่นี่พระเอกบัดนี้ พอพดก็ไปตามแล้วเนาะ
พ่อพดก็ไปแล้ว
เดี๋ยวตามโค้งสุดท้ายพอพดเนาะ
ค่ะ
พอพดตามโค้งสุดท้าย เอาพี่น้องอยากให้ตามบ่ได้ก็คอมเมนต์มาเด้อนะครับ แมวออนซีก็ไปตามให้แล้วเนาะ
ค่ะ
เอาก็ตามนี้นะครับเด้อนะครับเอาสรุปเป็นตัวให้เฮา
ค่ะ
สรุปนะครับว่าน้านัทฝันเห็นหลวงปู่ศิลาอยู่กรุงเทพ นะครับ พอเห็นอยู่กรุงเทพมันก็เลยค้นโสกันเนี่ยหันละว่าหลวงปู่บอก814มีกำแพงกันว่าซั่นนะครับ
ค่ะ
เป็นคำใบเด้สังเกตฟังดีเป็นกำแพงกันแต่ว่าตัวน้านัทตีเองเนี่ยเราตี
ค่ะ ค่ะ
ก็ตรงกันหลวงปู่เพิ่นวาจั่งซี่นะ
ค่ะ
814คือกัน แล้วเขาเจ้าก็โซดอีกทีนึงว่าได้410นำ นะครับในฝันเนี่ยน้านัทก็ขี่ออกมาจาก
ค่ะ
หลวงปู่ศิลาแล้วก็เลยมาพอบ้านที่เขาเจ้า
ค่ะ
410คือกันตรงกันอีกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามาเลยหรือว่าตัดให้14เพราะว่ามันมีในกลุ่มบนแล้วเพราะไง814กับ410เนี่ย ตรงกันคือ41ได้ไหมตัวเอง
ค่ะที่หนึ่งตรงกัน
ก็เลยวงให้14กับ84ของนานๆมากเนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้องมาตัวใดก็ตามนั้นเด้อนะครับขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงให้บ่
ค่ะ
บ่เว้าบ่ชัดแจ้งมาได้เพราะมันเป็นเลขเขาเจ้าฝาก
ความฝันผู้อื่นน่ะติ
ความฝันเพิ่นมาเว้าสู่ฟังแต่ว่าเราเป็นคนฝันแม่น ญาติพี่น้องเสียโอกาสก็เลยถ่ายมาให้นะครับ
ค่ะ
ให้แม่นสัมภาษณ์ว่านเลยว่าสิถ่ายอยู่ว่าน
ค่ะ
งานมาหลายหนเลยบ่ได้เว้า ฮอดมามื้อนี้อยากหลงๆลืมหน่อยแต่ว่าตัวเลขนี่ชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตามดีเด้อนะครับสำหรับน้านัท โชคให้มาน้ำเพิ่นเด้อนะครับ คนฝันแม่นเพียสิได้โดนสิได้มานะ
ค่ะ
แม่ตุ้ยเอาขอบคุณหลายๆครับ โชคให้มานะแม่ตุ้ยเอาสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ